วันนี้เรามีสทนช.แล้วครับทำไมการบริหารจัดการน้ำมันเป็นแบบนี้มันคลี่คลายลงบ้างไหม
หลายคนมองว่าสถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายจากในอดีตที่ผ่านมาครับแต่ถ้าไปดูเรื่องของบทบาทหน้าที่ของสทนช.จริงๆแล้วก็คือมีหน้าที่ในการบริหารจัดการความเสี่ยงเกี่ยวกับน้ำในทุกมิติถ้าพูดถึงเรื่องของน้ำท่วมทำยังไงไม่ให้เกิดน้ำท่วมก็ต้องไปวางนโยบายให้กับหน่วยงานที่ทำงานด้านน้ำลงพื้นที่แล้วก็ไปปฏิบัติครับ ประเทศไทยเป็นเมืองน้ำนะครับคุณผู้ชมเกิดน้ำท่วมทุกปีนะครับแล้วก็ยังไม่มีปีไหนเลยที่น้ำไม่ท่วมแต่จะท่วมมากหรือว่าน้อยขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยไปดูปัจจัยที่ทำให้เกิดน้ำท่วมในแต่ละปีครับเปรียบเทียบตั้งแต่มหาอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจัยแรกที่ทำให้เกิดน้ำท่วมนะครับแน่นอนครับต้องเป็นปริมาณฝนนะครับไปดูนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับปริมาณฝนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ถัดมานะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับถือว่า มากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะว่าปริมาณฝนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตรครับส่วนปีห้าขออภัยครับส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับปริมาณฝน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรครับน้อยกว่า สอง ปีที่ผ่านมานะครับ อีกหนึ่งปัจจัยก็คือน้ำในเขื่อน สี่ เขื่อนหลักนะครับไปดูนะครับว่าเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งอยู่ในช่วงฤดูฝนครับแต่ว่าเขื่อนรองรับน้ำได้ไม่มากนักนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่าไม่ได้มีการบริหารจัดการน้ำล่วงหน้าหรือไม่ต่างจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาจำนวนมากนะครับแต่มีพื้นที่ว่างในการรองรับปริมาณน้ำได้มากกว่าครับสถานการณ์คล้ายกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื่องจากว่า สามารถที่จะรองรับ น้ำในเขื่อนใหญ่ๆเนี่ยครับน้อยอันนี้พูดถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือปัจจุบันครับปีนี้นะครับจะเห็นว่าสถานการณ์ลากยาวมาจนถึงเดือนพฤศจิกายนเลยทีเดียวครับพื้นที่รับน้ำ ก็เป็นอีกหนึ่งในปัจจัยในการที่จะดูว่าน้ำท่วมมากหรือน้อยนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือปีนี้นะครับก็จะเห็นว่าพื้นที่รองรับน้ำหรือว่าทุ่งรับน้ำนะครับพื้นที่ไม่ได้ต่างกันนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านไร่สามารถรองรับปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรเท่าเดิมครับแต่ที่น่าสนใจก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทุ่งรับน้ำรับสามารถรับน้ำได้เต็มศักยภาพทุกแห่งครับแต่ว่าปีนี้หลายแห่งรับน้ำได้ไม่เต็มศักยภาพเพราะว่ามีข้อจำกัดเรื่องของสัญญาประชาคมที่ทำกับชาวบ้านครับส่วนพื้นที่ความเสียหายจากน้ำท่วมเปรียบเทียบ สาม ปีก็จะเห็นว่าปีที่สร้างความเสียหายมากที่สุดนะครับก็คือปี สองพันห้าร้ ห้าสิบสี่ ความเสียหายอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสี่ห้า ล้านไร่ รองลงมาก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดศูนย์แปด ล้านไร่ และปีนี้นะครับ คาดการณ์เนื่องจากว่าสถานการณ์ยังไม่ได้คลี่คลายนะครับ ความเสียหายอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้า ล้านไร่นะครับ เป็นข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ที่น้ำท่วมหนักตอนนั้นยังไม่มีสทนช.ครับ กรมชลประทานเป็นหน่วยงานหลักจัดการทั้งความเสี่ยงน้ำท่วม และการเก็บน้ำใช้ช่วงหน้าแล้งด้วยนะครับ แต่หลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด เป็นต้นมาครับ สทนช.มีอำนาจบริหารจัดการน้ำและกำหนดนโยบายครับ น้ำท่วม สาม ปีมีหลายปัจจัยนะครับที่แตกต่างกันบางปัจจัยอยู่เหนือการควบคุม อย่างเช่นปริมาณฝนตกสะสมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ฝนน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่พื้นที่น้ำท่วมมีมากกว่า ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากความขัดแย้งทางการเมืองที่ทำให้สถานการณ์บานปลาย ปีนี้ฝนสะสมน้อยกว่าทุกปี พื้นที่ที่เสียหายก็น้อยกว่าครับ แต่น้ำท่วมกลับรุนแรงและยาวนานมากกว่าทุกปีครับ ไม่ว่าจะมีสทนช.หรือไม่มีนะครับ สิ่งที่เหมือนกันณปัจจุบันนี้ก็คือ ประชาชนยังคงได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วม คำถามก็คือบทบาทของสทนช.
เพราะฉะนั้นถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญที่จะดูแลการทำโครงการแล้วก็งบประมาณด้านน้ำขึ้นเรื่อยๆไหมอาจารย์คิดว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงของท่านเลขาสองท่านแรกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะของการเปลี่ยนผ่าน ซึ่งจะเห็นได้ว่าไม่แน่ใจว่าคนทั่วไปเห็นหรือเปล่าแต่อาจารย์เห็นว่ามันเหมือนเป็นช่วงสุญญากาศที่เรามีภาวะวิกฤตเกิดขึ้นพอดีเพราะฉะนั้นมันจะมีมีมีปัญหาหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้แล้วเหมือนกับต่อให้เรามีรักษาการแต่หลายๆเรื่องมันเหมือนกับเกียร์ว่างแล้วเราไม่มีผู้นำในการที่จะบริหารจัดการน้ำในภาวะวิกฤตเพราะว่าผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นท่านนายกหรือว่าท่านรองนายกก็ต้องเรียนตามตรงว่าไม่ได้มีประสบการณ์ทางด้านน้ำมาโดยตรง
คุณผู้ชมครับมีการตั้งข้อสังเกตว่าอำนาจบริหารจัดการน้ำของสทนช.มีความอิสระหรือไม่นะครับหรืออาจจะถูกแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองที่ตั้ง ที่ตั้งข้อสังเกตแบบนี้นั่นเป็นเพราะว่า มีความเคลื่อนไหวจากกลุ่มที่ทำงานด้านน้ำมาโดยตลอดครับ ในวันนี้นะครับมีคณะกรรมการลุ่มน้ำผู้ทรงคุณวุฒิภายใต้พรบทรัพยากรน้ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีแสดงความกังวลต่อกระบวนการสรรหาเลขาธิการสทนช.คนใหม่ครับเพราะมองว่าแต่งตั้งผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ด้านน้ำทั้งที่ตำแหน่งนี้ต้องมีความรู้เกี่ยวกับลุ่มน้ำระดับประเทศและนานาชาติด้วยต้องการให้มีการคัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมท่ามกลางวิกฤตน้ำที่ประเทศกำลังเผชิญอยู่ครับ
ถ้าพวกผมไม่มาเนี่ยถ้าเข้าคอรอมอไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ทันนะครับ มันควรจะเข้าเร็วๆนี้เพราะตอนนี้มีการย้ายเข้ามาเนี่ยเตรียมตัวเพื่อเป็นระดับ สิบเอ็ด เพื่อที่จะ แต่งตั้งให้เป็นเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเร็วๆนี้ คือจาก สิบเอ็ด มา สิบเอ็ด มันก็จะง่ายขึ้น ซึ่งนี่คือสิ่งที่เราพวกเราเป็นห่วง คือเราไม่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงตัวบุคคลใด แต่ควรจะมีคุณสมบัติตามที่เราได้แจ้งไว้ครับ
คุณผู้ชมครับถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้นะครับน้ำท่วมภาคกลางในเวลานี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็มีนักวิชาการด้านน้ำออกมาตั้งข้อสังเกตด้วยว่าหลังจากที่กรมชลประทานอนุมัติให้เขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำที่ สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทั้งที่สทนช.ยังไม่มีนโยบายไม่ให้เพิ่มการระบายน้ำนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในประเด็นที่สะท้อนให้เห็นความเป็นเอกภาพการทำงานในสทนช.ว่ามีความลงรอยกันหรือไม่ครับ
น่าสนใจนะครับประเทศไทย Thailand Only นะบอร์ดเคาะอย่างฝ่ายปฏิบัติทำอีกแบบหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ของบ้านเราเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับคุณอัฟนันครับ